เมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นคนที่เครียดนะคะ เอาจริงเอาจังกับการทำกิจกรรมต่างๆ การงานการเรียนต่างๆนะคะ เอ่อ สมัยเรียนอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ เช้าเดินไปเรียนนะ จะเจอเพื่อนอยู่ท่านหนึ่งนะคะ เขาจะทักเสมอเลยค่ะ เออ ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยสิ ทำไมหน้าบูดมากเลย เราก็เอ๊ะ อะไร ทำไมเขาจะทักนะ ไม่ ก็ไม่เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจว่าเขาทักทำไม จนมาได้พบกับแพทย์วิถีธรรม พบกับอาจารย์หมอเขียว วันนี้นะคะ ชีวิตที่เปลี่ยนไปที่เห็นได้ก็คือ การที่เรามีรอยยิ้มเนี่ยแหละค่ะ เอ่อ พี่น้องก็จะสะท้อนนะคะ ว่าถ้าพี่ยุ้ยยิ้มเนี่ย มันจะเบิกบานนะ ยิ้มสดใสนะคะ เราก็อ๋อ มาได้รู้ว่า เพราะความยึดมั่นถือมั่นของเราอ่ะ การอยากได้ดั่งใจหมายเนี่ย มันทำให้เราเครียด พอเราไม่ได้ดั่งใจหมายนี่ก็คือกิเลสเนี่ย ที่เราไม่เคยรู้เลยนะคะ วันนี้ก็มาเรียนรู้ตามอาจารย์หมอเขียวที่อาจารย์สอนเนี่ย เนี่ยค่ะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือรอยยิ้มของเรา ที่สื่อให้ทุกคนเข้ามาสัมผัสเราได้จริงนะคะ
เมื่อก่อนนี้นะคะ เป็นคนที่กินเก่งค่ะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆ แล้วก็คือสิ่งสำคัญก็คือทานขนม ขนมของเรานี่เป็นขนมไทยๆอะค่ะ เป็นข้าวต้มมัด เป็นตัวที่ติดมาก ไม่ว่าจะเห็นข้าวต้มมัดที่ไหนนี่ก็คืออยากกินนะคะ อาการของกิเลสตัวนี้ความอยากมันก็คือเห็นไม่ได้ ไม่ว่าจะเห็นด้วยสายตา มันจะเป็นความห่วงอะ ห่วงที่ไปพะวงว่าตัวข้าวต้มมัดอยู่ตรงไหนเนาะ ยังจะมีอยู่ไหมเนาะ หาแส่สายเหมือนเหมือนความอยากอะที่อาจารย์บอกว่าตัณหาคือความอยาก เดี๋ยวนี้เหรอคะ พอเราได้เห็นถึงความรสชาติความอร่อยที่มันไม่เที่ยงอะค่ะ มันแปรปรวนไปเป็นธรรมดาก็คือมันมันไม่มีอะไรที่เที่ยงว่ารสอร่อยนั้นที่ยายเคยทำให้เราเนี่ย มันจะอร่อยแบบนั้นคงทนต่อไป ตอนนี้เห็นแล้วมันเฉยๆ ก็คืออันนี้ใช้การพิจารณามาหลายปีนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ ปีในการที่จะเลิกข้าวต้มมัดอันนี้ค่ะ ณ ตอนนี้ก็คือทานก็ได้ ไม่ทานก็ได้ เห็นแล้วมันมันมันอาการมันต่างจากเมื่อก่อนที่เห็นแล้วเราต้องไปเอามาแล้วก็ลองเลย แต่เดี๋ยวนี้เรารู้แล้วว่า อ๋อ มันก็มีแค่กล้วย มีแค่มะพร้าว มีแค่ข้าวเหนียว มันก็แค่นั้นแหละ
เมื่อก่อนก็จะเป็น แม่ค้านะคะ ขายของใน เอ่อบขสนะคะ เราก็จะมี เอ่อค้าเนื้อสัตว์ ค้าขนม <laughs> กาแฟอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ เป็นของฝากนะคะ ก็จะมีความโลภเนาะ มีแต่ความอยากได้ เพราะว่าเราจะขายเกินราคา ตามท้องตลาดนะคะนะคะ มันก็ได้เงินเยอะนะคะนะคะ ค่า ไอ้รายได้เราก็ได้เยอะ พอมาเจอแพทย์วิถีธรรมนะคะ อาจารย์หมอเขียวก็ นำ เอ่อ ทำให้เราปฏิบัติศีลข้อหนึ่งนะคะ ลดละเลิกเนื้อสัตว์ไป อันดับแรกนะคะนะคะ แล้วก็ปฏิบัติการ ลดกิเลสไปเรื่อยๆค่ะนะคะ กลายเป็นผู้ให้นะคะ ทำให้เรามีชีวิตที่แบ่งปัน ตอนนี้ก็มาทำเป็นกสิกรรมไร้สัตว์นะคะ มาทำสวนนะคะ แล้วก็มาทำ เอ่อ จิตอาสา ศูนย์บาทนะคะ เอ่อ ก็ ทำให้เราลดความโลภลง ก็รู้สึกเราก็จะมีได้รับ ได้รับสิ่งที่ดีๆเพิ่มขึ้นนะคะนะคะ แล้วก็ได้เจอหมู่มิตรดี เจอ เจอ อืม สิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะคะนะคะ